คุณผู้ชมเจ้า นี่ก็คือผ้าในพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำบ้านหาดเสี้ยว ผ้าสิ้นตีนจกผืนนี้ ทอด้วยทองคำแต่แต่เชียวนะเจ้า อายุก็สักร้อยปีป่ายเจ้า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ได้จัดแสดงเรื่องราวของผ้าทอมือลายโบราณ และผ้าที่มีความวิจิตรงดงาม ที่เจ้าของเก็บสะสมด้วยใจรัก ด้วยความผูกพัน มาให้ได้ชื่นชมให้ปลาบให้ปลื้มกันไปค่ะปะโถ แม่นางจ้างทอนี่อายุเต้าใดบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าถ้าเป็นชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเนี่ยต้องทอผ้าฮื้อใดก่อนอายุสิบหกเจ้า โอ้ผ่อนโลดูล่องรอยการเวลานับไปนับมาเนี่ยแม่นางก็น่าจะทอผ้ามาหลายทศวรรษแล้วนะเจ้าแอลสุโขทัยสัมผัสวิถีชีวิตไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวแล้วเลี้ยวเข้าพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำปะโทงามล้ำงามนักงามขนาดขอซื้อสักผืนนะเจ้า